สวัสดีค่ะเพื่อนๆ วันนี้จะชวนเพื่อนๆจัดกระเช้าปีใหม่นะคะ เพื่อเป็น ผักเพื่อสุขภาพนะคะ เพื่อมอบให้กับคนที่เรารักในช่วงเทศกาลปีใหม่ที่จะมาถึงนี้นะคะ เริ่มต้นจากกะหล่ำปีค่ะ เป็นกะหล่ำปีอินทรีย์นะคะ หัวใหญ่มากนะคะเพื่อนๆ เราใช้ตะกร้านะคะ แล้วก็รองด้วยใบตองนะคะเพื่อน
สวัสดีปีใหม่จ้า ปีใหม่นี้ก็ขอให้ทุกคนมีความสุขสุขภาพแข็งแรงร่ำรวยเงินทองสุผู้สุคนนะจ้า
ๆนี่ค่ะตัวนี้จะวางไว้ด้านหน้าเลยนะคะ ตรงนี้ค่ะ ตามด้วยสลัดเลดโอ๊คค่ะ ใบสวยมากเลยนะคะ แดงเข้มสวยมากเลยค่ะเพื่อนๆ ไว้ด้านข้างนะคะ เป็นผักที่เราหาได้นะคะ กระเช้านี้จะเป็นกระเช้า ผักสมุนไพรเพื่อสุขภาพนะคะเพื่อนๆ และสุดท้ายจะเป็น สลัดแก้วหรือว่าผักกาดแก้วค่ะ นะคะ ลักษณะรูปทรงก็สวยงามนะคะเพื่อนๆมีประโยชน์แล้วก็กรอบมากด้วยนะคะ
สวัสดีปีใหม่จ้าปีใหม่นี้ก็ขอให้ทุกคนมีความสุขสุขภาพแข็งแรงร่ำรวยเงินทองสุผู้สุคนนะจ้า
ทานสดได้เลยนะคะเพื่อนๆ นี่ค่ะนะคะ เป็นกระเช้า ผักเพื่อสุขภาพนะคะ เพื่อที่จะมอบให้กับ ผู้ที่เราเคารพนะคะ ญาติญาติของเราผู้ที่เราเราเคารพนับถือนะคะ ในช่วงเทศกาลปีใหม่ที่จะถึงนี้นะคะ ฝากขอบคุณเพื่อนๆทุกคนที่ติดตามรับชมและก็ให้กำลังใจนะคะฝากกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่อง
สวัสดีปีใหม่จ้าปีใหม่นี้ก็ขอให้ทุกคนมีความสุขสุขภาพแข็งแรงร่ำรวยเงินทองสุผู้สุคนนะจ้า
แม่ลูกสตอรี่ด้วยนะคะ พบกันใหม่ในคลิปต่อไปนะคะ สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ